สะบักนี่ก็คือรับพอดีนะคะ เนี่ยจะพอดีเลย จะค่อนข้างนุ่ม เวลาขับเนี่ยค่ะ เราก็จะอยู่ในระยะนี้
เบาะรองนั่งในรถยนต์คืออะไร
เบาะรองนั่งในรถยนต์ค่ะ สีครีมและสีดำนะคะ จะมีทั้งชิ้นงานของหัวหมอน แล้วก็พนักพิงนะคะ รวมถึงเบาะรองนั่งด้วย การติดตั้งง่ายๆ ติดตั้งได้ด้วยตัวเองนะคะ ด้วยสายรัดค่ะ ขนาดใหญ่ แล้วก็ใช้คลิปล็อกนะคะ ตัวใหญ่แบบนี้เลย ส่วนตรงนี้ก็เป็นการปรับระดับนะคะของสายรัดได้เพื่อความกระชับมากยิ่งขึ้น ติดตั้งกันแน่นหนาค่ะ สามชิ้นนี้ทั้งหัวหมอนพนักพิงแล้วก็เบาะนั่ง สามารถแยกอิสระจากกันได้นะคะ แล้วก็ทำให้การนั่งของคุณเนี่ยมีความนุ่มมากยิ่งขึ้น นั่งสบายมากยิ่งขึ้น เป็นไอเทมเสริมสำหรับรถยนต์โดยเฉพาะค่ะ
ชุดเบาะรองนั่งนะคะที่สวมเต็มชุดค่ะ เราจะมีฟังก์ชันพิเศษเพิ่มเข้ามานะคะ เพื่อเติมเต็มแล้วก็ช่วยทำให้การใช้งานเนี่ย ตรงใจแล้วก็เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ฝั่งหนึ่งสวมแบบใส่ปีกเบาะอีกฝั่งถอดออกนะคะ ซึ่งกว่าจะมาเป็นชุดเบาะรองนั่งในรถยนต์นะคะ ให้ทุกท่านได้ใช้งานกัน เรามีแรงบันดาลใจค่ะที่เกิดจากการที่คุณลูกค้าได้ใช้งานจริงนะคะ ของตัวนี้ค่ะ จะเป็นชุดหุ้มเบาะรถยนต์ดีไซน์โซฟาอัลติเมทนะคะ ซึ่งเป็นงานตัดตรงรุ่นรถค่ะ ดีไซน์หนานุ่มแบบนี้เพราะว่าด้านในค่ะก็เสริมใยสังเคราะห์คุณภาพสูงนะคะ เรียกว่าเป็นใยเม็ดที่นุ่มฟูเด้ง แล้วก็รองรับสรีระได้เป็นอย่างดีค่ะ ทำให้สร้างความประทับใจให้คุณลูกค้ามาหลากหลายรุ่นต่อรุ่นนะคะ ทั้งช่วยแก้ปัญหาการนั่งเบาะรถ แล้วก็ช่วยรองรับนะคะ คลายเมื่อยล้าต่างๆ ทีนี้มันติดปัญหาตรงที่ว่าการติดตั้งเนี่ยแหละค่ะ การติดตั้งชุดหุ้มเบาะรถยนต์นะคะ อาจจะต้องใช้ทักษะของงานช่างเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เพราะว่าต้องติดตรงรุ่นเป๊ะๆ แล้วก็ไม่ค่อมรางเลื่อนค่ะ ทำให้การติดตั้งเนี่ยอาจจะไม่สะดวกสำหรับทุกท่านนะคะ แต่จุดเด่นของความหนานุ่มนั่งสบายของดีไซน์นี้กลับดึงดูดค่ะให้หลายท่านเนี่ยสนใจนำมาติดตั้งเพื่อที่จะลดปัญหาการนั่งเบาะรถต่างๆ ดังนั้นงานออกแบบต้องมาค่ะ อัลติเมท จึงใช้เวลานะคะกว่า หนึ่ง ปีในการ research แล้วก็ออกแบบเป็นชุดเบาะรองนั่งในรถยนต์นะคะ ปรับทดลองใช้ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆค่ะ จนเกิดเป็นเบาะรองนั่งในรถยนต์ที่ทุกท่านได้ใช้งานกันในวันนี้นะคะ และยังคงความหนานุ่มให้สัมผัสที่นั่งแล้วสบายค่ะ เหมือนกับชุดหุ้มเบาะรถยนต์ดีไซน์โซฟาค่ะ แต่การติดตั้งเนี่ยก็จะง่ายแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ การติดตั้งจะง่ายแล้วก็สะดวกนะคะ ขณะที่ว่าคุณผู้หญิงก็สามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเองค่ะ สิ่งที่นักออกแบบได้เพิ่มเติมลงไปนะคะ นั่นก็คือการพัฒนาค่ะที่เกิดจากการใช้งานจริงของลูกค้านะคะ เราฟังเสียงตอบรับค่ะ แล้วก็นำมาพัฒนาต่อยอด เพื่อให้เกิดเป็นชุดเบาะรองนั่งในรถยนต์นะคะ ที่เป็นแบบ full body ค่ะ ก็คือพนักพิงนะคะ จะเป็นแบบเต็มค่ะ ก็จะเป็นชิ้นงานชิ้นใหญ่ที่เวลานั่งพิงไปแล้วนะคะ จะรับตั้งแต่สะบักไล่ลงมาจนถึงบั้นเอวค่ะ ส่วนเบาะรองนั่งนะคะ ก็จะนั่งได้เต็มเบาะเต็มก้นนั่งสบายนะคะ ส่วนหมอนรองคอนั้นก็จะเป็นหมอนรองคอใบใหญ่ค่ะ ที่รับบริเวณของหลังคอหรือไททอยได้พอดีค่ะ
คือผมมีโรคประจำตัวนะครับ เป็นกระดูกคอเสื่อม การขับขี่รถยนต์จะลำบากมาก
อืม
แต่พอมาทดลอง ทีแรกก็ไม่ได้ยังไม่ตั้งใจซื้อนะ
อ่าค่ะมาทดลองได้
จะขอ
มาทดลองได้
จะขอทดลองครับ พอทดลองเสร็จปรากฏว่าจบ
อืม
ครับ
ค่ะ
จบก็หมายถึงโอเคเลยครับ
จ่ายตังค์เลย
จ่ายตังค์แล้วครับ
<laughs> นั่งแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่
สบายดีค่ะ นุ่ม รู้สึกแรกเลยนุ่มแล้วก็สบาย กำลังดีค่ะสำหรับคนตัวขนาด
โอเค
สบายค่ะ ใช่
อันนี้ก็สะบักนะคะก็หลังก็จะเข้าสะบักพอดี
อืมใช่ใช่เนี่ย
เอวเนี่ยสำคัญมากผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ
เออ
จะได้ไม่ปวดหลัง
ได้ได้เต็ม
อ่านี่
รู้สึกจะเต็มไม่น่า
เออว่า พอดี
แล้วก็ตอนแรกก็ตัดสินใจว่าเอ๊ะจะซื้อดีไหมเพราะว่า เอ่อไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้งานแล้วคุ้มค่าหรือเปล่าแต่พอเรามาได้นั่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความต่างเยอะนะเพราะว่าเบาะเดิมเนี่ยมันเป็นเบาะผ้าเราหุ้มเฉยๆ แต่พอเรานั่งสักพักหนึ่งเนี่ยด้วยด้วย copper ตัวเนี้ยเรารู้สึกว่านั่งสบายแล้วก็ได้รับการแนะนำจากพี่เขาได้ดีมากครับ
ค่ะ รองหลังพอดีเลยนะคะ จะนุ่ม
ใช่
ใช่
แล้วก็ ตัวรองคอก็นุ่มมันมันก็แบบว่า
ค่ะ
support เวลาเราขับรถไกลๆปกติใช้รถวันหนึ่งก็สองร้อยสามร้อยโลครับผม
เยอะค่ะ
<laughs> ครับผม
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดี
ปกติเราเป็นคนที่ขับรถทางไกลช่วงประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย โลมันจะมีปัญหาว่ามันเมื่อยแผ่นหลังเพราะว่ามันจะต้องเกร็งตลอดแล้วก็เมื่อยตรงช่วงก้นด้วยนะคะ ทั้ง ตัวแขนตัวก้น ตัวหลังแล้วก็ขาคือเมื่อยไปหมดเลย แต่ตั้งแต่ได้ตัวเบาะรองนั่งในรถ อัลติเมท ตัวนี้มาช่วยเนี่ยก็ทำให้เวลาที่ขับเนี่ยมันสบายมันนุ่มเหมือนเราขับระยะทางใกล้ๆแล้วก็เวลาที่ขับเสร็จก็รู้สึกสบายไม่เมื่อยเหมือนปกติค่ะ
เป็นคนตัวเล็กมากเลยค่ะ เวลานั่งแล้วมันจมแล้วก็ปวดหืลัง
ค่ะ อ ม
แล้วก็ปวดก้น แล้วก็ปวดคอ
ทั้งตัวเลย
ก็เลยอ่าก็เลยมาหาซื้อเบาะเสริม เมื่อกี้ลองนั่งแล้วก็ชอบ ก็รู้สึกว่านั่งแล้วสบายตัวมากเลืย
อ ม ส่วนว่า เอ๊ะ ขยื่นขยื่นไหม ก็จะมีคนถามดูดิคะค่ะ ไม่เขยื้อนนะคะ จะไม่หลุดง่ายเพราะว่าแถบรัดเนี่ยจะเป็นขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เบาะนั่งรัดสองจุด พนักพิงสองจุดนะคะ แล้วก็หัวหมอนจริงๆก็คือสอดเข้ามาแบบนี้ก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างล็อกด้วยตัวเองอยู่แล้วนะคะ จะล็อกแบบเนี้ยขยับก็จะไม่เลื่อน ค่ะ แนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับเบาะรองนั่งในรถยนต์ อัลติเมท ค่ะ สนใจออเดอร์ได้นะคะ มีสีอื่นด้วย อันนี้แดง red wine แล้วก็ด้านนี้สีครีม และยังมีสีดำด้วยนะคะ
มาดูตัวอย่างสียอดนิยมนะคะ จะเริ่มกันด้วยสีหนังคลาสสิกค่ะ ซึ่งก็เข้ากับเบาะรถเดิมๆทุกสีนะคะ ตามตัวอย่างทางหน้าจอนะคะ จะเป็นเบาะรองนั่งในชุดที่เป็นสีดำค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนชุดนี้ค่ะจะเป็นเบาะรองนั่งที่มากับสีคลาสสิกเช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือสีครีมนั่นเอง สีครีมนะคะจะเป็นสีสว่างที่สบายตาขึ้นมาค่ะ แล้วก็ติดตั้งนะคะเข้ากับเบาะรถได้ทุกสีเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนสีถัดมานะคะเป็นสีที่จะออกเป็นในแนวของแฟชั่นนิดนึงนะคะ จะดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น สปอร์ตมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือสีแดง red wine ค่ะ ซึ่งลักษณะของสีแดงนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ทะมัดทะแมงและทันสมัยมากขึ้นนะคะ แต่ยังคง texture ของความนุ่มนิ่มนั่งสบายให้กับเบาะรองนั่งชุดนี้อยู่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากทำความรู้จักกับชุดเบาะรองนั่งในรถยนต์ของ อัลติเมท แล้วถูกอกถูกใจกันหรือยังคะ แนะนำนะคะเบาะรองนั่งที่ช่วยดูแลสุขภาพหลังค่ะ ถ้าสมมุติว่านั่งรถทางใกล้ทางไกลเกิดปวดเมื่อยนะคะ รู้สึกอยากผ่อนคลายมากขึ้น นับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยค่ะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยมีความสบายในการขับขี่หรือว่านั่งโดยสารรถยนต์มากยิ่งขึ้นนะคะ ชมคลิปแนะนำเบาะรองนั่งในรถยนต์ของ อัลติเมท จบแล้วนะคะ ถ้าสนใจค่ะทดลองนั่งเนี่ยมาได้ที่หน้าร้านเลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำเลย ส่วนท่านที่สนใจรับโปรโมชั่นค่ะ ไม่ว่าจะสั่ง หนึ่ง ชุดหรือว่าสั่งเป็นคู่นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามค่ะ โปรโมชั่นณช่วงเวลานี้ได้นะคะ ที่ช่องทางที่ให้ไว้ด้านหน้าคลิปเลยค่ะ ยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษานะคะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะ